ครับโอ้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 
เอ๊ะโอ้ ลิ้นเอาทิมทิม
โชว์นะครับ โอ้สวยงามครับสวยงามสวยงาม
โอ้ มันออด
ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ครับวันนี้เหมาซานะครับเอ่อ สองพันเจ็ดครับมื้อนี้ มาเบิ่งนำกันครับมาดูนำกันว่าสิเป็นจั่งใดครับมื้อนี้ครับ ตอนนี้กำลังมาเบิ่ง ครับเดี๋ยวยังคอยติดตามนะครับเนาะ ครับ
โอ้ยกูออกไปนะกับบ่อน
ครับตอนนี้กำลังขนของลงนะครับหลังจากมาฮอดแล้ว ทีมงานเรา
กูสิเบิ่งของไฟดูบัดเนี่ย
ครับ
เอากองซ่องไกลมาไงสิโก้
จั่งใดก็ ติดตามนะครับเด้อพี่น้องเด้อว่าสิหมานบ่หมานครับเป็นครับมื้อนี้
จิมิก
ในคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนครับ ตอนนี้ทีมงานเขากำลังติดตั้งอุปกรณ์ครับที่จะติดตั้งเอ่อช่วงหัวค่ำนะครับเพราะว่ามื้ออื่น
บ่บ่มัดนี่ก่อนเอาสิ
ก็สิเก็บเลยนะครับเพราะว่าน้ำมันหลายอยู่นะครับไก่สูบ
หนึ่ง
เหลือจักหน่อยนะครับ เอาติดตั้งอุปกรณ์
เอาเอาเลยเอาเลย
เออเอออีกจ้อยก็ได้
ดึงสิโก้บัดนี่ เครื่องเข้าไปขังในในก่อนเด้อ
อันนี้เขาเป็นปั๊มยังครับนี่
เอาเนี่ยเอาหมดเนี่ย
อัน
อันตัวละโค้ง
โอ้ยพญานาคพญานาค
<laughs> ตัวละโค้งแล้ว
พญานาคพญานาคเห็นบ่เนี่ย ปั๊มเมาดิเนี่ย
พญานาค
พญานาคกูเหรอ
พญานาค
ครับ
ยังหน่อยกับซีเรียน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 
เอาติดตามต่อไปนะครับพี่น้อง
โอ้
เอาครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนกลางคืนครับนี่ กำลังสิพากันเฮ็ดน่ากินครับได้ยังกินครับอันพันโกะ
โอ้ยได้ต้มปลาครับมื้อนี้
เออต้มปลาครับ นี่ครับที่เด็ด
ก็มัน หอยครับ ว่าสิลาบหอย
ลาบหอยเชอรี่ครับพี่น้อง ได้ติดตามกันนะครับเด้อว่าจะเป็นยังไงครับตอนต่อไปกันนี้ครับต้มปลา โอ้มันกำลัง
เอาไปเอาไปตัดต่อพร้อมเด้อ
ทิมเครื่องครับ
เอาตัดต่อเส้น
ครับ
ตอนเขาจับปลา
ครับบรรยากาศครับเอา ติดตามครับพี่น้องติดตาม นะครับพี่น้องปองไปครับบรรยากาศการกินข้าวนะครับในมื้อแลงครับนี่ได้เอ่อมี
สบายใจ
ลาบหอย ป่น แล้วก็ต้มปลานะครับ พี่น้องแล้วก็ปลากระเดาครับอ่ะเราอยู่ทงกันแหละกินข้าวเหมือนกันครับ บรรยากาศนะครับ
ขั้นห้องนา
ยังไงก็ ติดตามกันนะครับเด้อช่วงเช้าสิเป็นยังไงครับ แต่ว่ารอบดึกสิไปยิงหนูอยู่ครับเอาเอาจังว่ากันนะครับเนาะเอากินข้าวกันครับ นะครับบรรยากาศตอนเช้าครับตอนนี้กำลังตื่นนะครับ
แห้งหนาวแห้งหนาวแห้งเหยียดวะ
ตื่น
ถ้าเป็นคนแห้งหนาวตื้มวะ
มาผิงไฟแล้วก็ติด สตาร์ทเครื่อง นะครับเมื่อคืนสูบบวกหลายเตือนแล้วครับแล้วก็ สิสตาร์ทเครื่องต่อนะครับเอาบรรยากาศ มาลุ้นตอนจับปลาแล้วกันครับ
ละจังน้อยบรรยากาศแช่งตาย
มันน้อยพูด
นี่ครับบรรยากาศการเฮ็ดนักกินน้ำเช้าครับเป็นย่าง
อ่อนนั่นนะเนี่ยเนี่ยขาเนี่ย
ย่างปลาเนาะ
โอ้โหเลยครับ
ย่างปลากี้เขานะครับย่างปลาแล้วก็กี้เขา
อืมวันใหม่
แล้วก็ หวดไหม <laughs> กี้หวดมาได้ <laughs> ครับ
ดักอยู่ที่วัน
เก็บสุกครับพี่น้องเก็บใกล้สุกแล้วแต่ว่าหวดใหม่ก่อน
บักยัวเห็นเราความสองเทียเราบักห้านี่
เออเกียร์นี่ละ
ขวบมันก็บ่ออกเด้
ครับจังไดก็มาติดตามหวดนำกันได้มันจะเป็นจังไดครับพี่น้อง ครับบรรยากาศนะครับตอนนี้น้ำเริ่มใกล้จะบกนะครับ ครับตอนตอนนี้ก็เริ่มเห็นตัวปลาแล้วครับ คาดว่าอีกสัก บ่กี่ชั่วโมงครับ ก็จะได้จับปลานะครับแต่ว่า ลงไปเบิ่งแล้วว่าตมมีตมเลิกอยู่ครับ ครับอ่ะเอานี่ครับนี่ครับพี่น้อง นี่เป็นหัวปลาครับโอ้มันขนาดปลาเลยครับ มื้อนี้คาดว่าจะ พอสมควรนะครับพี่น้อง นะครับจังไดก็มาลุ้นนำกันนะครับเด้อครับ ในช่วงน้ำบกนะครับ ครับช็อตเด็ด นะครับตัวปลาอย่างนี้ครับ อยู่บ่อยู่ครับอยู่บ่อยู่ครับลุ้นกันครับพี่น้อง
ใจแบบปวดหัวไง
อยู่บ่อยู่ ดังเต็งเลยดิ
บ่มันแต่ปลาบ่จริง
อย่าปาก
หนาว
คุณไม่เห็นแต่หัวไหม คือเอ้ยพวก
ติดขึ้นมาโคกเลย มึงโจกเข้าปากมันก็อยู่จนได้เขียวมันคำมาอยู่ดอก
ครับโอ
โอ้
อ้ยู่ครับอยู่อยู่อยู่
เซียนโก้ครับเซียนโก้
โชว์นะครับโชว์นะครับโชว์พี่น้องนะครับพี่น้อง โอ้ครับครับครับ
โอ้ เซียนโก้ครับเซียนโก้
ครับติดตามต่อไปครับพี่น้องติดตามต่อไปเอาเบิ่งใกล้ๆกันนะ
มึงไกลๆกันนะ
โอ้ครับ
สมหำเจ้าของบ่นี่
โอ้ เอาแล้วครับพี่น้องโดนยังอ้าวโดนครับมีโตมีโต
เนี่ย
โอ้
เอาเอาเอา
โหหัวน้องมัน
ไม่มี โดนแล้วครับ
อ๋อ
อ่า
พี่โก้บังเอา
มาแล้วครับพี่น้องมามาแล้ว มามาแล้วครับพี่น้องเห็นแล้ว
ว่ามันอยู่ห้อย
มามาแล้วครับ ติดตามต่อไปครับพี่น้อง
อืม
เอาขึ้นไปเสร็จบัดนี้ ครับ
โอ้โห เปิดน้ำทางนี่น้ำแน่
โอ้ ติดตามครับพี่น้องติดตาม
โอ้โห ไปเบิ้งน้องหัวกะโหลกก่อน พี่พ่อ ผมว่าอยู่คนเดียวก็ได้
ครับพี่น้องวางไปครับวันนี้ก็น้ำกับเบิดแล้วครับพี่นี่ บกเบิดแล้วครับวันนี้มาติดตามกันเก็บปลาครับจะเป็นเอ้า ก็จะเป็นยังไงครับ ว่า
สมสมเลิก
มีหน่อยเวลาทำไรครับเอาติดตามสุขุทุกคนครับ
ไปตรงเรียนเด้อ ลวกมึงฮือมึงจะยังพา มึงหาได้ดีฮือขึ้นโว้ย มึงหามาเป็นหนาขวดไหม
ตัวนาขวดนะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยมันกะเพราข้าวข้าวนี่เนาะอยู่ว่ากะเบิ่งหมู่เพิ่นพาไปนี่แม่
ครับ
โอ้
เอา
ทางคุณกำลังเถียงกันเลยครับผม
นะแก
<laughs> อ่ะ
มึงฮือไว้ดีๆขวดค่อยๆขวดลงไป มึงหาเปล่าว่าได้ด้วยเนี่ย
ค่อยๆเก็บไป ดมเลยครับค่อยๆหานะครับเนาะ อันนี้ก็เก็บหอยไปก่อน
เนี่ย
เอาหอยก็เอาครับมื้อนี้
มันสิอยู่ช่วงไหนเนี่ย ยังบ่ฮู้จักเลยเนี่ย
โอ้เอาเลยครับอาจารย์มิกเอาเลยครับ
เอาเอาไปกูคุยเลยเอาคุยว่า
ไปใจแข็งเจ๊งกูเลย
พี่พี่ครูไปเส้นนะครับ
ไอ้ฟอนกูเลย
ช่วยนะครับอาจารย์กิ๊กครับช่วยนะครับช่วยนะครับ
เอา
โอ้
เอาฮิต
กดหาดีแล้วก็เฝ้าแล้วล่ะ
ช่วยนะครับช่วยนะครับหาดีหาดีครับ
ได้จับก็ได้ละ
บรรยากาศครับการจับปลาวันนี้เอาโชว์ครับโชว์เอาใส่เลยครับ สุดยอดครับสุดยอดครับทีมงาน
นี่อย่างมันก็เป็นที่หนามมัน
น้ำด้วยนั่นเห็นป่ะ
แมวเว้ย
น้ำน้ำน้ำ
น้ำก็แค่นี้เนี่ยเหรอ
พูดแล้ว กอนึงพูดแล้ว
วาอยู่มันกูลงมากูลงมาถึงมองนี้ไง
ว่ามึงลงไปลงไปเลยดิ
อ่ามึง มวยมันคือเป็นที่หนามแท้
ติดตามครับติดตามครับ
หนามแต่แม่แม่คือกินน้ำเกลือคือกินไม่ชี้ว่ะ
ก็ได้ไปเคยเห็นสร้างเหรียญต้มกับเบิ้งครับเด้อบัดนี้
หนักใจ
บรรยากาศการหาปลาครับวันนี้ เป็นสานะครับอันนี้น้องนี่เป็นสานะครับอ่าวันนี้ในราคา ยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบเจ็ดร้อย คาดว่าเป็นไงครับอัน
หมด
พันโก รุ่นไปนะครับเนาะรุ่นไปน้ำกันนะครับเนาะ อ้าวทางนั้นเอาเลยครับช่วยนะครับช่วยเนี่ย
เป็นมันหรอกมันลงไปนี่
ช่วยนะครับ ค่อยๆหาไปเด้อครับอัน มันมีหลายอยู่
น้ำนี่ดิ
ค่อยๆหาไปเรื่อย
กูไม่ถอยจากกูดิโอ้ทอนนี่เด้โอ้มาทานต้มกกไม้เลยไหม
ง่ายเห็นไปครับง่ายเห็นไป
โอ้ปั๊มกกลงว่ะต้มกกลงไว้ตัวนี้ไหม
ว่าต้นนั่นสินะต้นทันกลางเงี้ยด้วยน่ะ
อ่ะ
ต้น
ต้นทันเนี่ยน่ะ
บ่อน้ำมันนั่นน้ำเลย
น้ำมันนั่นแม่จิโก้น้ำมัน
ออกมัน
เยี่ยมก่อนคัดเข่าอ่ะ
ไปโน่น
นั่นเพื่อต้นต้นขาม
คือเมียนอยู่ขันเมียนน่ะ
เลือดทุกของปลาตัวนี้
ฮะ
ไปโน่นบ่ได้หรอกนะว่า
กูถึงเต็นใช้น้ำดิ
แต่ย่างกูลงไปคือบอกโอ้หาเขาไว้
เลียดคนเลียดเลียดปลาเลย
เขาอยู่กวางไว้เงื่อนเอาขึ้นเลยเนี่ย
วางไว้ท่าน
กองไว้กองไว้เลยเป็นกองเป็นกองไว้
ไปเรื่อย
ครับติดตามครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็มีเป็นเอ่อเป็นหาก เป็นหยังก่อนคือ
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง เป็นเคี้ยผักบุ้ง เป็นเถาวัลย์หูเถาวัลย์พอดี <laughs> ครับก็สิเอาอย่างจังหน่อย อ่าติดตามไปเลยครับพี่น้องครับ บรรยากาศก็ค่อยๆลื้อไปนะครับลื้อเป็นนานะครับง่ายๆคือ ค่อยๆไปนะครับบ่ฟ้าวครับคือเป็นนาซึ่งตมกระเลิกน้ำ
ผมไปว่าอะไร
ตมเลิกครับพี่น้อง
ยาของท่านบดประกอบคุณเนี่ย
ติดตามครับ เป็นไงครับช่างมิก
จับดัก
จำได้ครับโอ้หนัก
ดักมา
อ๋อ
โอ้ย มันจะไม่ได้มีไปที
พ่อหอยหอยนะ
อย่าหลังเร็วอยู่วะค่อยๆดึง
เป็นนานะครับช่วงนี้ เต็มนาเลยตอนนี้ <laughs> ตามติดตาม ครับสำสำสำ
งานกระดาษใช้ครับงานนี่
เบื่อเด้
มือหยาบมือเจ็ดสิบแล้ว
ลักกี้
อันนี้เป็นหมกหอยใหญ่นะครับหมกหอยเชอรี่ครับ
ไปเราไป
ใหญ่ครับ
ไปไปไป
ใช่ใช่
ครับยังครับยังครับ ติดตามครับติดตาม
มาใช่
ปลาไหลปลาไหลปลาไหล
เห็นหางง
คนลงอีกลงอีกครับลงอีก
พอเข้าไปมันเข้ากระถาไม่ตอบเป็น
สบายแต่ว่า
เนาะถามว่าอู้ก็เก่งไหม
ไว้ห้าม
ผมไม่ลึกอ่ะ ถ้ามีคิดว่านอนก็มามีไปหรอ
กูประทัน
ไว้ไงว่าเสียนะครับเนาะ <laughs> เอา ออกมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
ไปหาเจอแล้ว
มาช่างมิกแล้วครับ
ไปซะไปไปเลยไปซะมันน้ำท่านดอก เมื่อยตุ้ม
จังย่างกาแฟถังมัน ว่าทันดูด
เอาถังกันเลยถัง
โอ้ กูที่นี้ป่าดิ งอนแมนอ่ะ
หยวก ต้องหยอกเนี่ยปลาสียั่งเลย
เดี๋ยวมันก็จอดแล้วมีเลยนี่น่ะ พี่โก้มาเขาพี่พี่โก้
กูอยู่กับกู
มามาเขากลางเถอะ
งับลงมาอีกมันถึงจะนอน ตั้งกิ้งงับลงมาอีก
นี่ครับตัวหนึ่ง กำลังนอนอยู่ครับ เดี๋ยวทีมงานไม่เลยครับเก็บเป็นหนานะครับ
เบิ่งก่อน
ไปครับไปครับเบื้องนี้ครับเบื้องรูปรูปนี้รูปเบื้องฐานนี่ครับ
นี่ครับใส่ตัวไม่ใหญ่ครับ
มันเขาตากู
นี่ครับนี่ครับ เขาต้องไล่หาหัวมันก่อน
ครับ
เพื่อกระจับแล้วก็ไม่ได้ใจ
โอ้ ครับ ครับ
บอกหอยเย่
เรียบร้อยครับ เป็นทีมงานเจ้าภาพนะครับว่าเป็นทีมงานคุณภาพ ครับลุ้นเอากันต่อไปครับโอ้ เจ้าหัวครับพี่น้องเอ้ย ไอ้ไทยไกลๆได้ป่ะได้เถอะ
เลยจะรู้
โอ้ยังยาก
ว่าอย่าผมตีมันเป็นอย่างนั้น
ละ
หมุนลงไปเลยครับพี่น้องเจ้าหัว
เปิดเปิดเปิด
ครับ
ค่อยๆไปเด้ของของลาดผม
ติดตามครับตัวนี้ โอ้ตมเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับ โอ้
ซีพี ช่วยไหม
ครับ ซี พี ครับ ซี พี แต่มันเต็มแล้วเอาใช้กูถังมาแล้วเดี๋ยวไปทิ้ง
อ๋อไว้ยักบาทนี่มันสิ
เอาใช้กูถังมาทอนไว้ไปที่
ตอนเที่ยงกูมีกันนะ
ต้องส่งต่อไม่เลยอ่ะพี่ ส่งต่อมาอาจารย์มิก ครับ ดูน้ำกันครับติดตามไปน้ำกันเรื่อยๆครับ กับทีมงานเอ่อหากินหมัน
นี่แค่แนว
บรรยากาศการเหมาปลาครับพี่น้องสนใจก็ติดต่อได้ครับ คอมเมนต์ใต้ใต้ล่างใต้ล่าง ใต้ล่างกี่ <laughs> ครับ ครับโอ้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 
โอ้ ลิ้นเอาทิมทิม
สวยนะครับ โอ้สวยงามครับสวยงามสวยงาม
โอ้ มันออด
ครับ ดูน้ำกันต่อไปครับพี่น้องก็สิ มีให้รุ่นหลายๆครับ เอาครับติดตามกันครับพี่น้อง
ฮะ เหนียว
ไม่
เรื่อยๆครับ
ไปเป็นหนาหนึ่งมัน
มันเป็นโคนลงไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนิ้วจุกอยู่เนี่ย
เป็นยังครับเป็นยัง
โคนี่ว่ะ
กำกำสองมือ
รุ่นนี้ยกว่าขึ้นมันเลย
เอาท้ายกัน
เอาไม่ยังดิ โอ้
โคนี่ซื้อทั้งหมด
ยกยกไปปลาสองตัวนั่นน่ะ
กูบอกหอยแม่งคือว่าเกี่ยวหอยนี่ไปทอนที่ไปเร็ว
เห็นไหม ยกยกยกเดี๋ยวเห็นไหมสองตัว
มึงจับได้แล้ว
ยก ปลาสลิดสองตัว
ช่วยนะครับช่วยนะครับ เอา
ตั้งเดียว
พูดไอ้โม่เลยปลาทิพย์ปลายังขึ้น
ปลาสลิดกูละลำก้นแมนมันเลย
เออยก
ไหมรถมาโค้เนี่ย
ตอนนี้กำลังหาเป็นหนาไปเลยครับเรา
อันนี้ทำไมโค้งเป็นแชทเลยเนี่ย
ออกมาไกลเติบเลยครับ
นี่เป็นตัวหน่อยก็มูแต่
เห็นบ่ เดี๋ยวเรากองหญ้าพี่ไหมเห็นบ่น่ะเห็นตะหลังกันน่ะ
ร้อยยี่สิบเอาแล้วของกู ไม่ยังทองมูหรอก
นั่นน่ะนั่นน่ะ เห็นบ่
หอยหลายครับพี่น้องครับ หอยหลายแห้งครับพี่น้อง
ถามมึงลันลันตะบ้านลันไดโอ
เอ่อผู้ใดติดตามสนใจ
แมคโครคันนี้ซอยเจ้าของไว้แล้ว
<laughs>
ติดผม
โอ้ว่าเบียนกันอยู่
ได้ดิขึ้นนู้นเลยที่บ้านเนี่ย
จับหางมับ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 นี่ นั่นหยังล่ะ
เฮ้ย นี่ครับติดตามกันทั้งหมดเป็นยังครับ
ปลาบ่คั่วกับแม่นแม่นปลาดุกเด้อ
ปลา
เอาลงอีก
ไปโลดปลา นี่
นี่ดินดึงดึงอยู่
ถอยครับถอย
นะเจ๊ เอาดึงเป็น
มึงยัวครับมึงเนี่ยมันขึ้นมึงเนี่ยติงน้ำดู
กินแล้วนี่นี่
ปลาว่าปลาดุกว่ะ
นี่ตัวนึง
แม่นปลาดุกเหรอ
ครับตอนนี้กำลังเอ่อจ้องไว้อยู่ทางคุณนะครับว่าเป็นหยังครับ เอ่อ
ผมบอกว่าทุกคนเนี่ยลากงานมาถึงไหม มาถึงเบิ่งกัน
เดี๋ยวทาง แม่ครับทางล่าง
ลงไปเห็น
จากหัว
นี่ครับโยเกิร์ต
นี่เขาเดี๋ยวเกิด
กูหาน้ำมาให้กูนะ
ติดตามครับพี่น้องติดตาม
เพื่อตัวจะไป
โอ้แล้วคุณได้
ปลาสามมือหมดเลย ทำจะพ่วงอยู่ว่า
เร็ว
ครับตอนนี้กำลังไปเรื่อยๆครับพี่น้องไปเรื่อยๆแล้วใกล้สุดนานแล้วครับ ครับติดตามครับต้มก็เอาจากจากหลายอย่างน้อยนะครับเนาะ
โอ้จำจำทำมัน
ครับ
มึงที่ไปหยังมึงที่ไปหยังมา
ต้มหลายอย่างน้อย
ไฟฟ้าถึงนี่วะ
งัด เฮ้ย
มึงทหารก่อนครับมึงทหารก่อน
ไม่ยังครับเนี่ย
มึงดูตะไปยังครับ มึงหางก่อนมึงหางก่อน
มึงหางครับพี่น้องมึงหาง เอาเอามึงเคลียร์บังหัวมันครับพี่น้องมันดิจังไหน หุ่นทางมาทางหุ่นมาทางหุ่นโอ้ สวยครับสวยได้นี่สวย เอาโดดกำมากันไปนะครับเอาโดดกำได้ไหมเนี่ย
สองตัว
สองตัวจับหัว
เออตัวนี้เป็นอย่างนั้นเอาตัวสองกัน
หาช่วยกับกูกันมา
เอา
ไปเขาก่อนก็ได้
ติดตามครับ ยวกยวกยวก
ไอ้แม่เถอะ
โอ้
โซเลซาเลตู
เอาจะบอก
สวยงามสวยงาม
โอ้ยช่วงเสียจับตัวหนึ่งไปถือตัวหนึ่งนี่เนี่ยมันลังออกไง
เอา
แต่ตัวนึงมุดมุดควันหันน่ะ
วันนี้ดิ
ครับเอาตัวนี้
ว่าไปไปพุ่นล่ะไปบังป้ายหยาม
พี่แม่พี่แม่
คู่กันแล้วคู่กันแล้วครับตัวนั้น
นี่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  นี่ขอนนี่แหละ
นี่อยู่ใต้กูส่วนไตไว้ส่วนไตไว้เนี่ยเคลียร์เนี่ยลงมา เออ
นี่มึงมาไทยหางตัวนี้อยู่
ไหนไหนเขาน่ะ หน้าเขาน่ะ
มันหนาที่ เอาเอา เอาแล้วยวกยวกจัดการ
ยวกยวก
โอ้ครับหมดคุณ
ขึ้นฟัง
หอยเด้อ
ขึ้นฟัง ขึ้นฟัง
ยู่กันไปหาคนปืนเห็นไหม
ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว
บ่ได้กูตบ มึง
เอากูถังมาสูงหัวเลยเนี่ย
กูตั้งเป็นสมหัวไว้
เอากูถังมาสูงหัวเอาเหนียว ยวก
โอ้แท้ไปได้เนี่ย
โอ้ขนาดทุกทางกันยังสวยอยู่เนาะ จะที่ว่าไหนครับพี่น้องโอ้
โอ้อาจารย์มิกอะ
อาจารย์มีอาจารย์มีอาจารย์มี
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่เดี๋ยวมี ครับโอ้มันยังครับท่านนั้นมันยังมานี่ มันยังครับมันยังครับ
มันยังครับ
โอ้
โอ้นี่นี่โอ้ตัวนึง
อ๋อนะครับ จะไปนะครับจะไปนะครับ
ร้อย
มันเหยียบโอ้ไปแล้ว
โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
เอาหัว
ครับครับ
หัว
ยัดตัวยัดตัว
ต้องหัวก็แรง
พ่อหรือแม่มันคลายเฮียหนี
โอ้ครับ
โอ้
เอาผักบุ้งใส่กับกบปลาออกมานี่
เอาไปเอาไป
เอาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้
เออ
ว่าข่อยเขาข่อยขึ้นเนี่ย
สวยงามครับสวยงาม
เอาก่อน
ตัวนึงอีกครับโอ้ครับครับครับ
โอ้ได้ไรมูก็ดีใจแล้วเว้ย
ไม่ไกลนะครับไม่ไกลนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาใส่นะครับมาใส่มาใส่นะครับ โอ้ครับสวยงามครับสวยงาม
เจ็บ ลองเนี่ย
ครับนี่ครับสวยงามครับ
โอ้ย นี่ครับมันของแท้ครับของแท้
ครับ
กำแพงแสนครับมาจากกำแพงแสน
เห็นแต่หัวครับพี่น้องเอา นี่โยครับดอกเดียว
กับโอ้โหครับเรียบร้อยครับ
โอ้
โอ้รูปรูปโชว์นะครับรูปโชว์เลย
รู้ว่าอะไรครับมันลุย
โอ้ไปแล้วครับ
ไอ้โกน้ำเนี่ยไอ้โกน้ำเนี่ย ไอ้โกน้ำเนี่ย
โอ้ โชว์เลยครับ ปาติโต
ปฏิเถอะ
มีครับมีครับหนึ่งครับ
นี่ครับนี่ครับ
มีชุดหนึ่งมีชุดหนึ่ง
โอ้ตัวนี้ ลูกแม่จำครับ
ลงแม่จาม
โอ้เบิ้งเบิ้งครับเบิ้งเบิ้ง โอ้ยงามครับงามครับ
หน่อยก็คงจะของได้หนึ่งครับ
โอ้
อาจจะเป็นหามเลย
เดี๋ยวจันมิกเฝ้าจันมิก
เดี๋ยว
มาฝ่าไว้
โอ้นี่ครับจันมิกครับ
โอ้แห้งครับ
รูปโชว์นะครับรูปนี่รูปนี่
หามเลยออกทอด จับปลามันสองมือเลยไหม
โอ้โหครับนี่ครับ สุดยอดครับ
มันยกยังยก
เป
โอิ
ดรุงเทียรุงเทีย
ครับครับครับ
ผมชอบเทปอะไรจะมี
นี่ครับนี่อีกนี่อีก
ไม่กูทอดไปไหม ก็ปลอมปากนี่มันใช้เงี้ยนี่กัน
มันไปใช่ละ บ้านเนี่ย
เอาหยาไป
วันนี้ครับ สี่คนครับน้ำหาปลาตัวหนึ่งครับ
เห็นแล้วครับเห็นครับคุณนะครับ
นี่ก็รวยไปนะ
ซิโก้ครับเดซัมของของเลยครับ
โอ้ ผมจะของเงี้ยโกอยู่
หรือ
ว่าไปทั่วเลยปลาไหลปลาไหลปลาไหลงูอ่ะ
อาจจะโบ
ปลาไหล
อื
ปลาไหล
ออืออือ
ว้าย
อะไร
อือ
อะไรโค
อือปลาไหลโคกครับปลาไหลโคกครับโอ้แตกนี้ไปแล้วครับ ยกสิกันยก
โอ้ย
ปิดพระปิด ครับพี่น้องมาเบิ่งปลาเขาที่เขาได้ครับมื้อนี้ โอ้ครับ สวยงามครับ
มีหอนหอย
ใส่
มีหอนหอยหมึกไง
ใส่ไง ครับตอนนี้ก็กำลังจะคัดใส่ปลาขึ้นรถนะครับ ก็สิกลับบ้าน ครับ ปลาตัวใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งนี่
อ๋อคุณนั้น
ครับ
เอาปลาคอใส่ก่อนปะ
เอาปลาโคใส่
ติดตามครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ อันนี้อาจจะใส่โลกว่าครับนี่ราคาเล็กกว่าหลายตัวอยู่
เอาแข้งแข้งแข้งเอาคู่ให้ข่อยนะคู่นั่น
ผู้ใดสนใจเห็ดแปรซากับมาเอาครับพี่น้อง
คู่นั่นน่ะใส่ปลาไตหัวตัวนี้เป็นอย่างเนี้ย
ครับ
เงินมันขึ้นเลยแล้ว เข้าหัวบ่อยู่อ่ะ
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องปองไปสุขุมทุกคนครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องวัชระ Channel นะครับ ครับผมก็จะมีอีหยังดีๆให้เบิ่งหลายๆอย่างครับ คลิปสนุกมันๆครับมันมวนไปทุกมือครับผมขอบคุณขอบคุณครับผม พี่คิดนะครับอาจารย์เก่ง
ไปใส่ใส่
สุดยอดสุดยอดจวด
อ๋อ